สวัสดีค่ะ พี่นิด Wirawan นะคะ วันนี้นะคะพี่นิดจะมานำเสนอวิธีการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ เราจะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรมาชมกันได้ในคลิปนี้ ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ ตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยควรที่จะให้ความรู้นะคะ ให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ว่าในรถยนต์ 1 คันเนี่ยลูกค้าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งนะคะสิ่งแรกเลยที่ลูกค้าจะต้องมีก็คือพรบนะคะ พรบเป็นประกันภาคบังคับนะคะที่ทุกคนจะต้องซื้อนะคะ ก็ถ้าไม่มีนะคะ เราจะโดนปรับเนี่ยสูงสุดโทษสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท และสิ่งที่เรารู้ต่อไปก็คือพรบให้ความคุ้มครองคนไม่ได้คุ้มครองตัวของรถยนต์นะคะ หากเจ้าของเนี่ยไม่มีพรบเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบเงินนะคะ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมา ซึ่งจำนวนเงินวงเงินความรับผิดเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 300,000 บาท ถ้าทำให้บุคคลชนคนแล้วเสียชีวิตลงนะคะ และก็เงินส่วนที่ส่วนเกินเนี่ยเราสามารถเบิกได้กับประกันภาคสมัครใจ คือเมื่อเกิดเหตุเนี่ยเราจะต้องจ่ายก่อนในความรับผิดในส่วนของความรับผิดของพรบที่เราไม่ได้ซื้อนะคะ ส่วนที่เหลือเราคือถึงค่อยเบิกกับประกันภาคสมัครใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้นะคะ ประกันประเภทที่2นะคะที่ลูกค้าควรที่จะต้องซื้อไว้ก็คือประกันภาคสมัครใจนะคะ ก็คือเป็นประกันที่กฎหมายไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าเราควรมีนะคะ เพราะว่ามันให้ความคุ้มครองทั้งคนและก็รถยนต์นะคะ ประกันประเภทนี้ที่เราได้ยินเนี่ยก็คืออย่างเช่นประกันชั้น 1 ประกัน2บวก3บวก หรือที่เราเรียกว่าประกันประเภท 5 นะคะจะเห็นว่าประกันภาคสมัครใจเนี่ยให้ความคุ้มครองค่อนข้างควบคุมนะคะ ทั้งตัวชีวิตและก็ทรัพย์สิน ซึ่งให้มากกว่าพรบนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูในตารางกรมธรรม์ของท่านนะคะ ให้เข้าไปดูช่องที่จำนวนเงินเอาประกันนะคะ ที่มีอยู่ 3 ช่องเนี่ย เราจะเห็นว่าความรับผิดนะคะ ความคุ้มครองที่ให้เนี่ยคือมีในเรื่องของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ ก็คือความเสียหายต่อชีวิต นะคะ แล้วก็ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ช่องตรงกลางนะคะ อันนี้เนี่ยเราเอาไว้ดูในเรื่องของความเสียหายต่อรถยนต์นะคะ คันที่เราเอาประกันหรือในกรณีที่รถยนต์เราสูญหายไฟไหม้นะคะ จะให้ความคุ้มครองในทุนประกันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนในช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายนะคะ ก็คือเป็นความคุ้มครองเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วทำให้เกิดความการเสียชีวิตขึ้นนะคะสำหรับตัวผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารที่นั่งมาในรถ หรือในกรณีที่เกิดการทุพพลภาพขึ้นนะคะ กรมธรรม์ตัวนี้จะให้ความคุ้มครองท่านในวงเงินเท่าไหร่ รวมทั้งมีถึงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แล้วก็การประกันตัวผู้ขับขี่นะคะสำหรับช่องตารางตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันใน ความคุ้มครองของกรมธรรม์ในแต่ละประเภทที่ท่านซื้อไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2บวก3บวกเนี่ยจะให้ความคุ้มครองที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยควรเข้าไปศึกษาดูนะคะ ตัวแทนควรอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะคะสำหรับข้อที่ 3 ที่รถทุกคันจะต้องทำก็คือในเรื่องของการเสียภาษีรถยนต์ หรือที่เราเรียกว่าป้ายวงกลมนะคะ ในเรื่องของการเสียภาษีเราเสียเมื่อไหร่นะคะ เราเสียตามรอบคือ 1 ปีเนี่ยเราจะเสียภาษี 1 ครั้งนะคะ ซึ่งสิ่งที่ท่านจะต้องมีก่อนที่จะไปเสียภาษีที่ขนส่งนะคะ คือจะต้องทำพรบก่อนนะคะ จึงจะสามารถต่อภาษีได้สำหรับรถยนต์นะคะ ที่จะต้องตรวจสภาพรถนะคะ เราดูที่อายุการใช้งานของรถนะคะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือมีอายุ 5 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงท่านถึงจะต้องไป ตรวจสภาพรถนะคะสำหรับรถยนต์นะคะ ให้ดูอายุรถที่ 7 ปีขึ้นไปนะคะ นับแต่วันที่ท่านจดทะเบียนรถนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเมื่อเราซื้อพรบนะคะ แล้วก็ไปตรวจสภาพรถที่ตลอ.แล้วนะคะ ท่านจะได้รับใบตรวจสภาพเนี่ยให้นำเอกสารทั้ง2ตัวเนี่ยไปเสียภาษีที่ขนส่งนะคะ สำหรับรถที่ขาดต่อภาษี 3 ปีขึ้นไปเนี่ยจะต้องนำรถยนต์ไปตรวจสภาพใหม่นะคะ ฉะนั้นท่านจะต้อง ตรวจดูนะคะในเรื่องของการเสียภาษีป้ายที่ท่านติดหน้ารถเนี่ยก็หมั่นตรวจสอบว่า หรือทำการบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าท่านจะต้องทำการต่อพรบนะคะ เสียภาษีเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเป็น หน้าที่ความรับผิดชอบของคนที่มีรถนะคะ เพราะว่าเมื่อท่านเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว ถ้าท่านไม่มีตัวพรบนะคะ หรือไม่เสียภาษีเนี่ยมันเป็น ความรับผิดของตัวท่านที่จะต้อง รับผิดชอบตรงนี้นะคะ ขั้นตอนการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ ในระบบของศรีกรุงโบรคเกอร์มีอยู่ด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะคะ อันแรกก็คือเช็คเบี้ยผ่านเว็บไซต์ 724 อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ โดยที่เราสามารถใส่ ยี่ห้อ รุ่น รถ ปีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดออกใบเสนอราคาได้นะคะ ซึ่งช่องทางนี้จะได้ทุนประกันที่ fix เอาไว้นะคะ แล้วก็สำหรับประกันประเภท1นะคะ ไม่แนะนำนะคะสำหรับช่องทางที่ 2 ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ ไปที่หัวข้อสินค้าและเบี้ยประกันภัย ตรงนั้นเนี่ยจะมีเบี้ยที่เรา นำเสนอเอาไว้หน้าตารางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท 1 ประเภท 2 3 แล้วก็ประเภท 5 นะคะ ตรงช่องทางนี้ท่านอาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ รหัสรถยนต์นะคะ แล้วก็อาจจะต้องค้นหาในตัวของยี่ห้อรุ่นรถปีนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่เราสามารถดูได้หน้าตารางเว็บของศรีกรุงได้เลยสำหรับช่องทางที่ 3 นะคะ คือเช็คเบี้ยโดยผ่านระบบ ของศรีกรุงนะคะ โดยที่ท่านจะต้องเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ก่อนนะคะ โดยท่านจะต้อง login นะคะ ใส่ login แล้วก็ password เข้าไปในระบบ แล้วก็ทำตามขั้นตอน ขั้นตอนการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ ในระบบของศรีกรุงโบรคเกอร์มีอยู่ด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะคะ อันแรกก็คือเช็คเบี้ยผ่านเว็บไซต์ 724 อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ โดยที่เราสามารถใส่ ยี่ห้อ รุ่น รถ ปีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดออกใบเสนอราคาได้นะคะ ซึ่งช่องทางนี้จะได้ทุนประกันที่ fix เอาไว้นะคะ แล้วก็สำหรับประกันประเภท1นะคะ ไม่แนะนำนะคะสำหรับช่องทางที่ 2 ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ ไปที่หัวข้อสินค้าและเบี้ยประกันภัย ตรงนั้นเนี่ยจะมีเบี้ยที่เรา นำเสนอเอาไว้หน้าตารางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท 1 ประเภท 2 3 แล้วก็ประเภท 5 นะคะ ตรงช่องทางนี้ท่านอาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ รหัสรถยนต์นะคะ แล้วก็อาจจะต้องค้นหาในตัวของยี่ห้อรุ่นรถปีนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่เราสามารถดูได้หน้าตารางเว็บของศรีกรุงได้เลยสำหรับช่องทางที่ 3 นะคะ คือเช็คเบี้ยโดยผ่านระบบ ของศรีกรุงนะคะ โดยที่ท่านจะต้องเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ก่อนนะคะ โดยท่านจะต้อง login นะคะ ใส่ login แล้วก็ password เข้าไปในระบบ เข้าไปที่หัวข้อเช็คเบี้ยทำใบเสนอราคา นะคะ อันนี้จะอยู่ใน รูปที่2นะคะที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วเมื่อท่านเข้าไปเนี่ยสามารถเช็คเบี้ยทำใบเสนอราคาจากรุ่นรถและก็จากรหัสรถนะคะ เดี๋ยวตัวนี้พี่นิดจะทำลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับช่องทางสุดท้ายเนี่ยคือเช็คเบี้ยกับสาขา ผ่านสาขาทั่วประเทศหรือใน LINE แอดศรีกรุงนะคะสำหรับมือใหม่ช่องทางนี้นะคะเป็นช่องทางที่พี่นิดแนะนำนะคะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึง การเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ มีสิ่งที่อยากจะแจ้งก่อนนะคะว่าเอกสารที่ท่านจะต้องใช้ในการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะสำหรับงานของศรีกรุงเนี่ยเราจะแบ่งประเภทงานออกเป็น3ประเภทนะคะท่านจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าเป็น งานต่ออายุงานใหม่หรืองานโอนโค้ดนะคะ สำหรับประเภทงานประกันภัยภายใต้เงื่อนไขของบริษัทศรีกรุงนะคะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะซึ่งการที่เราต้อง รู้ว่าเป็นงานประเภทใดเนี่ยมันมีผลต่อเอกสารในการแจ้งงานนะคะ อย่างแรกเลยก็คืองานใหม่งานใหม่คืองานที่ไม่เคยทำกับศรีกรุงมาก่อนนะคะเป็นงานที่แจ้งงานกับศรีกรุงเป็นปีแรกอย่างเช่นลูกค้าทำประกันอยู่บริษัทกต้องการทำประกันบริษัทขอกับศรีกรุงนะคะอันนี้เนี่ยเอกสารที่ต้องใช้ในงานใหม่เนี่ยก็คือสำเนาทะเบียนรถนะคะแล้วก็ สำเนากรมธรรม์เดิมนะคะหรือใบเตือนต่ออายุถ้าลูกค้าไม่มีเนี่ย เราต้องสอบถามว่าเดิมเนี่ยลูกค้าเคยทำประกันอยู่บริษัทอะไรนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเช็คเบี้ยงานได้นะคะแล้วก็ งานต่อไปคืองานต่ออายุ งานต่ออายุเนี่ยคืองานเดิมที่ ทำผ่านศรีกรุงมาและก็ต้องการต่ออายุนะคะกับของเรากับศรีกรุงต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นเดิมทำอยู่บริษัทกนะคะ ทำอยู่ที่ศรีกรุงแล้วก็ต้องการต่อกับบริษัทกที่ศรีกรุงตัวนี้งานต่ออายุก็จะง่ายมากนะคะเอกสารที่ใช้ก็คือแค่สำเนาตัวบัตรประชาชนกรณีเป็นนิติบุคคลก็ใช้แค่หนังสือรับรองนะคะซึ่งงานต่ออายุเนี่ย เรามี เอกสารในระบบอยู่แล้วนะคะก็ ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะนะคะสำหรับงานโอนโค้ดเนี่ย สมาชิกใหม่จะงงว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเช็คเบี้ยโอนโค้ดคำว่าเช็คเบี้ยโอนโค้ดคืออะไรคืองานที่ ลูกค้าต้องการทำกับบริษัทประกันภัยเดิมแต่เปลี่ยนตัวแทนหรือนายหน้าดูแล ตัวอย่างเช่น ลูกค้าทำอยู่บริษัทกนะคะทำอยู่กับ ที่ไม่ใช่งานของศรีกรุงนะคะเป็นงานข้างนอกต่อมาลูกค้าเนี่ยอยากต่อกับบริษัทก แต่ว่าย้ายงานนะคะมาทำกับศรีกรุงนะคะกรณีนี้เนี่ยคือเป็นงานโอนโค้ดคือลูกค้าต้องการทำบริษัทเดิมแต่ว่าย้ายผู้ดูแลเอกสารที่จะต้องใช้เนี่ยก็จะต้องใช้เยอะหน่อยนะคะก็คือจะต้องใช้สำเนาทะเบียนรถนะคะสำเนากรมธรรม์เดิมหรือตัวใบเตือนต่ออายุนะคะตัวนี้เนี่ยจะต้องมีเลยนะคะก็คือต้องให้ลูกค้าเนี่ย ขอมานะคะแล้วก็แบบฟอร์มการโอนย้ายนะคะคือถ้าเอกสารครบเนี่ยจะทำให้ทำเรื่องได้ง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับแบบฟอร์มการโอนย้ายเนี่ยเราขอกับเจ้าหน้าที่ที่เราแจ้งงานได้นะคะซึ่ง แบบฟอร์มโอนย้ายของแต่ละบริษัทก็จะมีแบบฟอร์มที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างของวิธีการเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะกับเจ้าหน้าที่สาขานะคะซึ่งเราสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่สาขาได้ทั่วประเทศนะคะสามารถคุยกับ เจ้าหน้าที่มอเตอร์นะคนใดท่านใดก็ได้ที่เราคุยแล้วเราชอบพอนะคะเราก็สามารถส่งแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่ท่านนั้นได้เลยนะคะสำหรับเอกสารในการเช็คเบี้ยแจ้งงานสำหรับงานใหม่ที่พี่นิดแจ้งไปก็คือเราต้องใช้ตัวสำเนาทะเบียนรถนะคะแล้วก็สำเนากรมธรรม์เดิมนะคะหรือว่าใบเตือนต่ออายุถ้ามีนะคะ สำหรับการเช็คเบี้ยเนี่ยพี่นิดส่ง สำเนาหน้ารายการจดทะเบียนรถไปให้ซึ่งในสำเนาหน้ารายการจดทะเบียนรถเนี่ยก็จะระบุ ยี่ห้อรุ่นรถปีเข้าไปนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่สามารถเจ้าหน้าที่สามารถเอามาใช้ในการเช็คเบี้ยได้แล้วก็สำเนากรมธรรม์เดิมนะคะ ในเรื่องของการเช็คเบี้ยงานใหม่ถ้าลูกค้าไม่มีสำเนากรมธรรม์เดิมหรือใบเตือนต่ออายุเนี่ยให้ตัวแทนถามกับลูกค้าว่า เดิมเคยทำกับบริษัทประกัน ที่ไหนมาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ศรีกรุงอะค่ะสามารถเช็คเบี้ยงานใหม่ได้ถูกต้องนะคะ เพราะถ้า เป็นการเช็คเบี้ยกับบริษัทเดิมที่ลูกค้าทำเนี่ยมันจะเป็นเบี้ยงานใหม่ซึ่งจะเป็นเบี้ยที่ใช้ไม่ได้นะคะถ้าเราแจ้งงานไปงานก็จะถูก รีเจ็คกลับมานะคะหรืออาจจะต้องมีการเพิ่มหรือลดเบี้ยลงนะคะฉะนั้นเป็น สิ่งที่ตัวแทนจะต้องถามกับลูกค้าให้ได้ข้อมูลว่าเดิมเคยทำอยู่บริษัทประกันนะคะที่ไหนมาก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการออกใบเสนอราคามาให้เรานะคะ ในใบเสนอราคาเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบเบี้ย3หรือ4บริษัทนะคะ โดยถ้าเราไม่ได้ระบุไว้เนี่ย ก็จะเป็นเบี้ยที่ไล่มาตั้งแต่เบี้ยถูกสุดนะคะ มายังเบี้ยแพงสุดนะคะสำหรับตัวรายละเอียดเนี่ยเราสามารถดูได้นะคะว่าในแต่ละช่องเนี่ยคือความคุ้มครองในเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับความคุ้มครองหลักๆที่เรามองนะคะก็คือ ทุนประกันรถซึ่งเราจะเขียนว่าความเสียหาย ต่อรถยนต์นะคะ ทุนอยู่ที่กี่แสนนะคะ อันนี้เราจะเป็นตัวหลักๆที่ลูกค้าจะดูนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวรายละเอียดตัวย่อยอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะอธิบายให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจถึงความคุ้มครองของกรมธรรม์นั้นนะคะ เพราะว่ามันมีผลเมื่อลูกค้าเกิด เหตุขึ้นเนี่ยตัวกรมธรรม์เนี่ยจะสามารถทำงานได้โดยให้ความคุ้มครองเนี่ย ในความคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งความแตกต่างของเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวรายละเอียดความคุ้มครองในแต่ละช่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นในช่องของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ ในเรื่องของชีวิตและก็ความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นหลักถึง 10 ล้านหรือ2 ล้าน 5เนี่ยซึ่งในแต่ละตัวทุนเนี่ยที่เห็นเนี่ยความแตกต่างก็มีอยู่นะคะ ซึ่งมันถ้าความคุ้มครองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเบี้ยเนี่ยก็สูงขึ้น เบี้ยเนี่ยก็คือเราดูที่ช่องสีเขียวๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบี้ยประกันภัยที่รวมภาษีเข้าไปแล้วก็คือเน็ตเนี่ยช่องนี้นะคะสำหรับประกันภาคบังคับเนี่ยพรบก็คือว่าให้เราดูช่องที่ถัดมาจากช่องที่ไฮไลท์ไว้นะคะ ราคาพรบรถยนต์ก็จะอยู่ที่ 645 บาทนะคะ แล้วก็เบี้ยประกันภัยรวมช่องล่างสุดก็คือรวมเบี้ยของประกันชั้น 1 บวกพรบก็จะได้ยอดล่างสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อพรบเราก็ให้ลูกค้าดูที่ ช่องเบี้ยประกันที่เป็นช่องไฮไลท์สีเขียวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของหน้าตาราง กรมธรรม์ที่เป็นใบเสนอราคาใบนี้นี่เราสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ กรณีลูกค้านะคะต้องการดูส่วนลดนะคะของบริษัทประกันนะคะในกรณีที่เราปิดสมัครเป็นสมาชิกนะคะเราสามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยคิดส่วนลดนะคะเราเรียกว่าเป็นส่วนลดของระดับ 6 ให้ได้นะคะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะคิดส่วนลดนะคะในราคาที่ถ้าไม่รวมพรบเนี่ยก็จะแจ้งมาแล้วก็ส่วนลดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ยอดนำส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นยอดสุดท้ายนะคะที่ ถ้าลูกค้าเลือกนะคะก็จะเป็นยอดนำส่ง นะคะโดยลูกค้าเนี่ยก็สามารถโอนเข้าบัญชีที่บัญชีศรีกรุงได้เลยนะคะเราก็ส่งเลขที่บัญชีให้ลูกค้าเนี่ยนำส่งเข้า บัญชีของศรีกรุงได้โดยตรงนะคะ
ถ้าลูกค้าเนี่ยเลือกทำบริษัทประกันที่ไหนตกลงทำแล้วเนี่ยเราส่งเลขที่บัญชีให้ลูกค้าเพื่อที่จะทำการโอนชำระ เบี้ยประกันเข้ามานะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการแจ้งงานเนี่ยก็คือเราส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยรวบรวมส่งให้เจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะตัวสำเนาทะเบียนรถที่เราส่งไปนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนอันนี้ใช้ในบางเคสบางกรณีนะคะบางเคสก็ไม่ได้ใช้นะคะวันคุ้มครองนะคะต้องแจ้งด้วยนะคะว่า ลูกค้าชำระมาแล้วเนี่ยแต่วันคุ้มครองเนี่ยอาจจะเป็นอีก3วันข้างหน้านะคะอันนี้ให้สอบถามด้วยนะคะสำหรับงานประกันหมดเมื่อไหร่ให้คุ้มครองต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ที่ ลูกค้าพักอาศัยอยู่จริงนะคะแล้วก็รหัสสมาชิกเนี่ยก็คือรหัสของตัวแทนที่ใช้ในการขายนะคะเบอร์โทรลูกค้าที่นัดตรวจรถนะคะแล้วก็หลักฐานการชำระเงินก็คือตัวสลิปนะคะอันนี้พอลูกค้าโอนเงินมาเสร็จเนี่ยให้แชร์สลิปมาให้เราด้วยนะคะเรารวบรวมส่งเอกสารทั้งหมดเลยเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะทำการคีย์งานให้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นอันจบขั้นตอนในการแจ้งงานนะคะโดยเราสามารถแจ้งงานผ่านทาง เจ้าหน้าที่สาขาทาง LINE นะคะหรือว่าแจ้งงานผ่านทาง LINE แอดศรีกรุงนะคะโดยมีขั้นตอนในการเช็คเบี้ยแจ้งงานที่เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของงานใหม่นะคะสำหรับงานต่ออายุหรือว่างานโอนโค้ดเนี่ยก็จะมีเอกสารตามที่พี่นิดแจ้งไปนะคะก็วันนี้ถือว่า จบขั้นตอนนะคะเป็นการแนะนำสำหรับสมาชิกใหม่นะคะในช่องทางการเช็คเบี้ยเริ่มต้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เราพบกันในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ